ในส่วนของตำแหน่งผบตรที่กำลังว่างอยู่ณขณะนี้นะครับแคนดิเดตทั้งหมด 4 ท่านเนี่ยได้ส่งเรื่องของการเขียนวิสัยทัศน์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เงื่อนไขในการตัดสินตำแหน่งผบตรคนถัดไปเนี่ยจะแบ่ง 2 ส่วนครับ ส่วนแรกนั่นก็คืออาวุโส 50% อีก 50% เนี่ยคือความเหมาะสมครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและกตรครับคณะกรรมการตำรวจเนี่ยเขาวิเคราะห์พิจารณากันในวันพรุ่งนี้วันที่ 27 จะมีการประชุมครับ เราจะได้ทราบแล้วครับว่าตกลงเนี่ยใครจะเป็นผบตรคนถัดไป ซึ่งตำแหน่งผบตรเกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งของวงการตำรวจครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับของรองผบตรต่างๆ ที่น่าจะเกิดสถานการณ์เรื่องของการบุกตรวจค้นบ้าน หรือแม้กระทั่งความ โปร่งใสในด้านของการทำงานต่างๆ ล้วนแต่มีผลทั้งนั้นครับ ในส่วนของตำแหน่งผบตรเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ หน่วย และเป็นตำแหน่งหน้าด่านในส่วนของการทำกระบวนการยุติธรรม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นครับของวงการตำรวจ และแน่นอนครับว่าหลายคนเนี่ยอยากให้มีการ ปฏิรูปวงการตำรวจให้มีความโปร่งใสนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่ของวงการตำรวจอีกต่อไป แต่แน่นอนครับว่าหัวที่ดีหรือหัวหน้าที่ดีก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของวงการตำรวจ อย่างไรก็ตามครับ ต้องติดตามดูว่าในวันพรุ่งนี้ผลจะเป็นอย่างไร